กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 7 เมษายนปี 2025 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw ก็จะมีการชิงแชมป์ Women Intercontinental นะครับไลล่าวาคิเลียจะเจอกับเบลลี่ เรื่องราวความวุ่นวายของแชมป์โลกหญิง การชิงแชมป์แท็กทีม เรื่องราวของเจอูโซที่ออกมาเผชิญหน้ากับกุนเทอร์ แล้วก็พอลเฮแมนครับที่ออกมาแสดงจุดยืนของตัวเอง วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยอดัมเพียสอดัมเพียสบอกว่า มินนีแอโปลิสยินดีต้อนรับสู่ Monday Night Raw แน่นอนว่าเราจะต้องพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกี่ยวกับ Women World Champion และพอเรื่องนั้นสถานการณ์ที่ WrestleMania เนี่ยจะต้องได้รับการจัดการ ดังนั้นกรุณาต้อนรับแชมป์โลกหญิงของเรา อิโอสกาย และผู้ท้าชิงของเธอใน WrestleMania EST แห่ง WWE Bianca Belair และสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีขอต้อนรับ Rhea Ripley ทั้ง 3 คนเปิดตัวออกมานะครับอดัมเพียสบอกว่า ขอบคุณที่มาที่นี่ อย่างแรกเลย ผมอยากให้รู้ว่าผมจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มันเป็นความผิดของผมเอง เบียนก้า ผมผิดเองที่วางคุณไว้ในตำแหน่งที่คุณต้องเป็นกรรมการ เพราะผมเข้าใจผิดไปว่าพวกคุณทั้ง 3 คนจะจัดการเรื่องนี้ได้แบบมืออาชีพ ผมผิดเอง มีทางเดียวเท่านั้นที่ผมคิดว่าจะสามารถแก้ไขเรื่องที่ผิดพลาดนี้ได้ ก็คือที่ WrestleMania อิโอสกายคุณจะต้องป้องกันแชมป์ Women World Champion กับเบียนก้าเบลแลและลีอาริปลีในแมตช์สามเศร้า ผมไม่อยากเสียเวลา เอาล่ะ ผมต้องการลายเซ็นของทั้ง 3 คน มาเริ่มกันเลย เบียนก้าเบลแลบอกว่า รู้ไหม ถ้าเป็นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ย ฉันคงโมโหมากกับเรื่องนี้ เพราะฉันทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ไป WrestleMania พวกเขาบอกว่าให้ชนะ Elimination Chamber ฉันก็ทำ พวกเขาบอกให้เป็นกรรมการพิเศษ ฉันก็ทำ ฉันทำทุกอย่างด้วยเลือด เหงื่อและน้ำตา แต่เลียเนี่ยกลับเดินเข้ามาแล้วทำอะไรก็ได้ แล้วถูกเพิ่มเข้าไปในแมตช์เฉยเลย แต่ตอนนี้เนี่ยฉันโอเคแล้ว เพราะฉันรู้ว่าเธอไม่มีทางยอมแพ้แน่นอน จริงๆ แล้วฉันดีใจด้วยซ้ำที่เธอถูกเพิ่มเข้ามาในแมตช์เพราะเธอคิดจริงๆหรอว่าฉันจะกลัวเธอ ฉันผ่าน Elimination Chamber มาแล้ว ฉันเห็นเพื่อนสนิท2คนของฉันพยายามจะฉีกกันเป็นชิ้นๆ แต่ฉันก็ยังชนะ ถ้าฉันเอาชนะทุกอย่างนั้นได้ แมตช์สามเศร้ามันจะแค่ไหนกันเชียว ฉันจะเดินออกจาก WrestleMania ในฐานะของแชมป์โลกหญิง และฉันจะก้าวผ่านพวกเธอทุกคนเพื่อคว้ามันมา เบียนกาเบลแลเซ็นสัญญานะครับ เลียริบลี่บอกว่า เธอคิดจริงๆหรอว่าฉันจะกลัวเธอ เบียนกาเบลแลบอกว่าหุบปากไปเลย ไม่ต้องพูดอีกแล้ว เธอได้ในสิ่งที่เธอต้องการ เซ็นสัญญาซะ ฉันอยากให้เธออยู่ในแมตช์นี้ด้วยซ้ำ ทั้งสองคนเถียงกันนะครับ ก่อนที่โอสกายเนี่ยจะกระโดดถีบทั้งคู่กองไปแล้วก็เซ็นสัญญา แต่ภาพมาที่ Judgment Day ครับฟินบาเลอร์บอกว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพียร์สจะทำแบบนี้ว่าเราสองคนจะชิงแชมป์เส้นเดียวกันเนี่ยนะ ฉันไม่รู้เลยว่านายเนี่ยอยากจะได้แชมป์ด้วยดอม แต่คนยิ่งเยอะก็ยิ่งดีใช่ไหมล่ะ ลีมอร์แกนบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ฉันคิด มันจะดีแค่ไหน ถ้าไม่ใช่แค่เราคนเดียวใน Judgment Day ได้ชิงแชมป์ แต่พวกเราเนี่ยสามารถเอาคนเข้าไปให้มากที่สุด พวกเราจะมีโอกาสมากขึ้นในการเอาแชมป์กลับมาสู่พวกเรา ฟินบาเลอร์บอกว่า ฉันได้ยินคนพูดถึงดอมมาเยอะ ว่าเขาเนี่ยไม่เจ๋งพอที่จะเข้าสู่ WrestleMania เขาไม่มีความโหดเหี้ยม กระจอก แต่ช่างหัวพวกมัน วันนี้เนี่ยนายจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นด้วยการจัดการเพนต้าอย่างยอดเยี่ยม แต่ภาพมาคู่แรกนะครับ ชิงแชมป์ Women Intercontinental Champion ไลล่าวาคิเลียเจอกับเบลลี่ ตัวแมตช์โอเคนะครับ ช่วงแรกของแมตช์เนี่ยมันเน้นเรื่องของเทคนิคพอสมควร แต่ด้วยความช้าของแมตช์ครับ มันก็เลยทำให้ไม่น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ ช่วงท้ายๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่ามีท่าต่างๆที่แรงแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาโอเคในช่วงท้าย ก็ถือว่าทำได้น่าสนใจนะครับ ตอนจบไลล่าวาคิเลียเนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ AJ Styles ครับ ถูกถามเรื่องที่จะต้องเจอกับโลแกนพอลใน WrestleMania AJ Styles บอกว่าฉันอารมณ์ดีเอาเรื่องสำหรับเรื่องนี้นะ เพราะฉันเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างความอับอายให้กับโลแกนพอลบนเวทีที่ใหญ่ที่สุด และทำให้เห็นว่าประสบการณ์เนี่ยมันเอาชนะกันไม่ได้ คาเรนคอร์สเข้ามาในฉากนะครับ คาเรนคอร์สบอกว่าประสบการณ์งั้นเหรอ ประสบการณ์ ดูสัปดาห์ที่แล้วสิ ใครที่โดนทำให้อับอาย ฉันแค่อยากช่วยนายนะ AJ ฉันอยากให้นายทำหน้าที่ของนายได้ เพราะนายแพ้ใน WrestleMania ไม่ได้ ถ้านายแพ้พวกเราจะแพ้กันหมด ฉันอยากเจอกับ AJ Styles คนเดิม AJ บอกว่านายอยากเจอ AJ คนเดิมงั้นเหรอ ได้เลย ฉันจะไปคุยกับอดัมเพียส สัปดาห์หน้านายจะได้เจอ AJ Styles คนเดิมด้วยตัวเอง ตัดภาพมาคู่ 2 ครับ แท็กทีม 6 คน American Made เอลกานเดอเมริกาโนเจอกับ LWO ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับทุกคน เราชอบช่วงที่มันโชว์ท่าที่ใส่ทั้งหมดพร้อมกันแบบ 3 คน 4 คนอะไรแบบนี้นะครับ ถึงแม้ช่วงกลางแมตช์มันจะผ่อนความสนุกลงไป แต่ช่วงต่อๆมาเนี่ยการ show off ในแมตช์ก็ถือว่าทำได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ มันโชว์ให้เห็นถึงความเป็นลูชาอย่างชัดเจน ถือว่าทำออกมาได้สนุกเลย ตอนจบเอลกานเดอเมริกาโนเนี่ยใส่ Diving Headbutt ดากอนลีกดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่เจอูโซเปิดตัวออกมานะครับ เจอูโซบอกว่ากุนเทอร์ นายมีแม่ไหม นายเคยคุยกับแม่บ้างหรือเปล่า คุยเรื่องอะไรกัน เรื่องครอบครัวใช่ไหม แม่ของนายเนี่ยคงถามว่าภรรยาเป็นยังไงบ้าง หลานเป็นยังไงบ้าง ได้พาหมาไปเดินเล่นหรือยัง แบบนั้นใช่ไหมอูส แบบที่ครอบครัวทั่วไปเขาทำกัน ฉันก็มีแม่เหมือนกัน แล้วรู้ไหมอาทิตย์นี้เนี่ยฉันคุยอะไรกับแม่ อยากรู้ไหมว่าฉันจะต้องบอกอะไรเธอ ฉันต้องบอกว่าลูกชายคนโตของเธอเนี่ยตอนนี้นอนอยู่ในโรงพยาบาล ลูกชายคนโตของเธอถูกเย็บ 15 เข็มที่หน้าผาก แล้วรู้ไหมเธอถามฉันว่าอะไร เธอถามฉันว่าทำไมนายถึงไม่ปกป้องเขาจาชัว ฉันเป็นผู้ชายที่ไม่เคยโกหกแม่เลย และฉันก็จะไม่เริ่มโกหกตอนนี้แน่นอน รู้ไหมว่าฉันตอบไปว่ายังไง ฉันบอกว่าฉันกลัว ฉันกลัวนายกุนเทอร์ แต่นายพอใจนี่ใช่ไหมกุนเทอร์ นายพอใจ นายเหนือกว่าฉัน นายวางหมากไว้ล่วงหน้า นายเล่นหมากรุกแต่ฉันเล่นหมากฮอต นายได้เปรียบ แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอ นายต้องลากครอบครัวฉันเข้ามาเกี่ยวด้วย ทั้งๆที่นายรู้ดีว่าครอบครัวสำคัญสำหรับฉันแค่ไหน โดยเฉพาะจิมมี่ นายทำร้ายพี่ชายของฉัน ทิ้งเลือดของเขาให้ท่วมร่างขณะที่ฉันถูกมัดอยู่กับเชือก ฉันต้องนั่งดูนายเอาเลือดของพี่ชายฉันป้ายตามตัว และตอนนี้เลือดของเขาก็เปื้อนมือฉันด้วย ฉันไม่เคยรู้สึกสิ้นหวังขนาดนี้มาก่อน หมดหนทาง หมดเกียรติยศ ถูกเหยียบย่ำ โกรธโมโห เกลียดและแทบจะเป็นบ้า นายทำให้ทั้งโลกหยุดหมุน นายทำให้หัวใจฉันหยุดเต้น นายทำลายฝาแฝดของฉันตรงหน้าฉัน แต่รู้อะไรไหมที่มันบ้าที่สุดอูส ในช่วงเวลาที่มืดมน ในเวลาที่ฉันตกต่ำที่สุด ตอนนี้ต่อหน้าทุกคน อยู่ดีๆก็มีความคิดในหัวของฉันสว่างขึ้นมา รู้ไหมว่าฉันคิดอะไรได้ รู้ไหมว่าฉันรู้สึกอะไร ฉันไม่กลัวนายอีกต่อไปแล้ว ก่อนจะถึงเรสเซิลมาเนียกลับไปกอดและจูบครอบครัวของนายเอาไว้ให้แน่นๆ เพราะคืนก่อนเรสเซิลมาเนียฉันจะวางหัวลงบนหมอนและฉันจะสวดมนต์ อธิษฐานขอให้พระเจ้าเนี่ยอภัยให้กับฉันสำหรับสิ่งที่ฉันกำลังจะเป็น พอในเรสเซิลมาเนียฉันจะจัดการนายเพื่อตัวฉันเอง เพื่อจิมมี่ เพื่อครอบครัวทั้งหมดของฉัน ฉันจะคว้าแชมป์ World Heavyweight Champion มาให้ได้ ตัดภาพมาที่เรย์มิสเตริโอเข้ามาหาอดัมเพียสนะครับ อดัมเพียสบอกว่า ฉันรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ เพราะงั้นนายอยากเจอกับแชดเกเบิลที่ไหน เมื่อไหร่ก็บอกมาเลย เรย์มิสเตริโอบอกว่า ฉันไม่อยากเจอกับแชดเกเบิล ฉันไม่อยากเจอกับไอ้โง่ที่ดูถูกจุดยืนของฉัน มันทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องตลก เรื่องราวของลูชาทั้งหมด ฉันอยากเจอเอลกรานเดอเมริกาโน ฉันอยากเจอกับมันในเรสเซิลมาเนีย อดัมเพียสบอกว่าด้วยความเคารพแมตช์นี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ตัดภาพมาคู่ 3 ครับ ชิงแชมป์ World Tag Team Champion The War Raiders เจอกับ New Day ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือมันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่จริงๆแล้วอ่ะ การใส่ท่าอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่ามันเหมือนออกมาเล่าเรื่องซะมากกว่า เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเรื่องกันต่อไปนะครับ ด้วยการที่มีผลแพ้ฟาวมันก็อาจจะไปเจอกันอีกรอบนึงใน WrestleMania แบบกติกาพิเศษอะไรแบบนั้น ตอนจบครับ The War Raiders เนี่ยเอาเก้าอี้ตี New Day จนแพ้ฟาวไป หลังจบแมตช์ New Day เล่นงาน The War Raiders ครับ ตัดภาพมาคู่ 4 ครับเพนต้าเจอกับโดมินิกมิสเตริโอตัวแมตช์โอเคนะครับ คือมันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่เหมือนกันทุกคน เพราะว่าแมตช์มันสั้นมากๆ ซึ่งมันค่อนข้างน่าเสียดายเลยนะ ต้องบอกว่าการใส่ท่าของโดมินิกเนี่ยทำได้ค่อนข้างน่าสนใจในแมตช์นี้ โดยเฉพาะการใส่ Canadian Destroyer เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย แม้มันจะพึ่งคนเซลเป็นหลักก็ตามนะครับ แต่มันมาในจังหวะที่เราคาดไม่ถึง ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ตอนจบนะครับเพนต้าใส่ Penta Driver กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์เนี่ย Judgment Day ขึ้นมารุมกระทืบเพนต้านะครับ ก่อนที่บอนเบเกอร์จะออกมาช่วย แล้วก็spear ใส่เพนต้าไปอีกคน สุดท้ายครับฟินบาเลอร์ออกมาอัดบอนเบเกอร์ก่อนจะหนีไป ตัดภาพมาที่พอลเฮแมนเปิดตัวออกมานะครับพอลเฮแมนบอกว่า สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ผมชื่อพอลเฮแมน ผมมีเรื่องไม่กี่เรื่องที่จะพูดให้มันจบๆไปก่อนที่จะเดินหน้าสู่ WrestleMania อย่างแรกผมจะซื่อสัตย์ตลอดไปกับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรน อย่างที่ 2 ผมจะภักดีตลอดไปต่อเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกอย่าง CM พังแค่ฉันภักดีต่อทั้งสองคนไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องทรยศใคร งั้นมาเคลียร์ให้ชัดเจนเลยดีกว่าในเรื่องของ WrestleMania เซธ โรลลินเปิดตัวออกมานะครับเซธ โรลลินบอกว่ามินนิอาโปลิสยินดีต้อนรับสู่ Monday Night Rollins ถ้านายยังไม่รู้จักฉันดีพอ ฉันขอแนะนำตัวเองหน่อย ฉันคือผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานเซธ freaking โรลลินส์แต่คืนนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับฉันเลย มันเป็นเรื่องของนายพอล นายพูดถึงเรื่องของความภักดี นั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันออกมา เพราะฉันมีคำถามเดียวที่ทุกคนอยากจะรู้ พอลเฮแมน นายจะอยู่ข้างใคร นายเป็นใครกันแน่วะพอล นายอยากจะเป็นใคร นายอยากจะเป็นเพื่อนรักของ CM พังหรืออยากจะเป็นที่ปรึกษาเป็น wise man ของโรมันเรน เพราะจากที่ฉันได้ยินมาเนี่ย นายกำลังพยายามจะหลอกพวกเรา รวมถึงตัวนายเองด้วย ว่านายสามารถอยู่กับทั้งสองคนได้ในเวลาเดียวกัน แต่รู้ไหม สิ่งที่ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือ นายไม่ได้ใกล้เคียงเรื่องนั้นเลยสักนิด แน่ล่ะ นายคงกำลังคิดว่าโรมันเรนเนี่ยพานายมาจากที่ที่ไม่มีใครสนใจ เขาเชิดชูนายขึ้นมา แต่ว่าโรมันเรนเนี่ยไม่เคยสนใจนายเลย เขาใช้นายเพื่อขัดรองเท้าให้จองเครื่องบินเจ็ตจองร้านสเต็ก ยื่นสร้อยพริกแห้งให้กับเขา นั่นคือสิ่งที่โรมันเรนต้องการจากนาย แต่นายไม่เคยได้รับความเคารพจากโรมันเรน อย่าทำเป็นไม่รู้นะพอลจำเรสเซิลมาเนียปีที่แล้วได้ไหมโรมันเรนแพ้ในคู่เอก แล้วเขาก็ทำสิ่งที่ทำได้ดีที่สุด หายเข้ากลีบเมฆ เขาพานายไปด้วยไหมล่ะ ไม่เลย เขาทิ้งนายไว้กับโซโลแล้วก็พวก Bloodline ที่เหลือ แต่พวกนั้นปฏิบัติกับนายยังไง พวกนั้นเหยียดหยามนายทุกวันใช่ไหมล่ะ พวกมันทำเหมือนนายเป็นขยะชิ้นหนึ่ง แล้วคนดูเนี่ยก็เฝ้ารอให้โรมันเรนกลับมาช่วยนาย ให้ฉันถามนายหน่อย เขาเคยกลับมาช่วยนายไหม ไม่เลย เขาปล่อยให้นายโดนฟาดใส่โต๊ะต่อหน้าลูกๆของนายเอง ลูกๆของนายเนี่ยจะต้องเจ็บปวด แล้วโรมันเรนมันกลับมาไหม ไม่เลย เพราะว่าโรมันเรนไม่เคยแคร์นายเลยสักนิด แล้วรู้ไหมใครอีกคนที่ไม่อยู่ เพื่อนที่ดีที่สุดของนาย CM พังไง คนที่เป็นเพื่อนเขาจะคอยช่วยเหลือกันเสมอ เขาจะอยู่ด้วยกัน เขาจะไม่มาใช้งานเมื่อต้องการบางอย่าง 10 ปีที่แล้ว CM พังเดินหนีออกไปจากที่นี่ รวมทั้งนายด้วย เขาทิ้งนายไปเหมือนกัน เขาพานายไปด้วยไหมล่ะ ไม่เลย เขาพยายามทำลายทุกอย่างที่นายสร้างขึ้นมา แล้วพอมันกลับมา มันกลับมาเพราะคิดถึงนายเหรอ หรือกลับมาเพราะว่าจะพานายไปสู่เส้นทางเดียวกัน ไม่เลย พวกนายสองคนเนี่ยชอบพูดถึง War Game จำเอาไว้ให้ดีนะ CM พังเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกแรกของทีมโรมันเรน ฉันต่างหากที่เป็นตัวเลือกแรก และฉันก็ปฏิเสธไป CM พังมันเป็นตัวเลือกสุดท้าย ตัวเลือกเดียวที่เหลืออยู่ เขายอมเข้าทีมเพราะอะไร เพราะเขารักนายเหรอ เพราะอยากช่วยเหลือนายเหรอ ไม่เลย เพราะมันรู้ต่างหากว่ามันสามารถหลอกใช้นายได้อีกครั้ง CM พังไม่ใช่เพื่อนรักของนาย เขาไม่เคยรักใครเลยนอกจากตัวเอง และพอลพูดตามตรงนะ ฉันสงสารนายว่ะ นายติดอยู่ในที่ที่ยากลำบาก อยู่ตรงกลางระหว่างสงครามสองฝ่าย อยากให้เรื่องนี้ง่ายขึ้นไหมล่ะ ก็ถอยออกไปซะ ปล่อยให้ฉัน CM พังและโรมันเรนสู้กันเพื่อจิตวิญญาณของวงการนี้ที่ WrestleMania แต่นายทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นายไม่อยากทำด้วยซ้ำ เพราะนายไม่กล้าทรยศท่านหัวหน้าเผ่า นายไม่กล้าทรยศเพื่อนที่ดีที่สุดของนาย ก็เข้าใจได้ งั้นบางทีเราอาจจะทำให้นายออกจากสถานการณ์นี้ เพื่อตัวนายเองนะพอล ฉันจะมอบสิทธิพิเศษที่จะเอานายออกไปเอง เพื่อประโยชน์ของตัวนาย ฉันจะเป็นคนลงมือ มันจะเร็วมากหนึ่ง stomp ที่หัวแล้วทุกอย่างก็จะจบ ไม่มีใครช่วยนายได้ เพราะโรมันเรนไม่อยู่ที่นี่ CM พังก็ไม่อยู่ที่นี่ แล้วอย่าลืมสิ CM พังมันพูดเอาไว้เอง มันไม่ได้มาที่นี่เพื่อหาเพื่อน มันมาที่นี่เพื่อหาเงิน งั้นตอบฉันมาหน่อย นายมีค่าเท่าไหร่กันวะ เซธโรลินทั้งผลักทั้งตบหน้ายั่วโมโหพอลเฮแมนนะครับ พอลเฮแมนบอกว่า อย่าบังอาจแตะตัวฉันอีกเป็นครั้งที่2ไอเด็กเวร CM พังเปิดตัวมาซัดกับเซธโรลินนะครับ ก่อนที่จะโดนเซธโรลินเนี่ย stomp หลับไป เซธโรลินเนี่ยจะเล่นงานพอลเฮแมนแต่ว่าก็หยุดเอาไว้ก่อนไม่กระทืบหัวพอลเฮแมนนะครับ เซธโรลินบอกว่าตอนนี้นายติดค้างฉันแล้วพอล สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับอีโอสกายจะป้องกันแชมป์กับเลียริปลีย์และเบียนก้าเบแลแบบสามเส้า เหตุการณ์ที่ 2 ครับบอนเบรเกอร์จะป้องกันแชมป์กับเพนต้าโดมินิกมิสเตริโอแล้วก็ฟินบาเลอร์แบบสี่เส้า เหตุการณ์ที่ 3 ครับ AJ Styles จะเจอกับโลแกนพอลใน WrestleMania เหตุการณ์ที่ 4 เรมิซิโอท้าเจอเอลกานเดอเมริกาโนใน WrestleMania ในเหตุการณ์ที่ 5 ครับเซธโรลินบอกว่าพอลเฮแมนติดค้างเขา สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับชิงแชมป์ Women Intercontinental Champion ไลล่าวาคิเลียเจอกับเบลลี่ไลล่าวาคิเลียสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2 แท็กทีม 6 คน American Made เอลกานเดอเมริกาโนเจอกับ LWO ทางฝั่งของ American Made เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ครับชิงแชมป์ World Tag Team Champion The War Raiders เจอกับ New Day New Day เนี่ยชนะฟาวนะครับ คู่ที่ 4 ครับเพนต้าเจอกับโดมินิกเมซิโอเพนต้าเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าเฉยๆพอสมควรนะทุกคน คือนอกจากลีลาของแมตช์แท็กทีม 6 คนแล้วเนี่ยคู่อื่นๆมันก็ไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะครับคือผมคิดว่าการเรียงลำดับคู่มันค่อนข้างที่จะแย่ไปสักนิดหนึ่ง เพราะการเปิดรายการด้วยคู่ของเบลลี่กับไลล่าวาคิเลียเนี่ยมันค่อนข้างช้ามากๆในช่วงแรกครับ มันไม่ได้สร้างความตื่นเต้นที่ดีสักเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าถ้าเอาแมตช์แท็กทีม 6 คนเนี่ยมาเป็นคู่เปิด มันน่าจะสร้างความตื่นเต้นให้กับโชว์ได้มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคู่แท็กทีม 6 คนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีมากๆ ตัวแมตช์เนี่ยมันน่าตื่นตาตื่นใจดี ในด้านของเนื้อเรื่องครับฝั่งของแชมป์โลกหญิง วันนี้เนี่ยเอาจริงๆดูเหมือนเวลาน้อยมากๆนะ คือแบบทุกอย่างมันดูรีบไปหมด รีบๆพูดรีบๆเซ็นรีบๆจบอดัมเพียสไม่มีเกริ่นนำอะไรสักเท่าไหร่ มาถึงปุ๊บก็แบบเออกูผิดเองเซ็นสัญญาชิงแชมป์ซะ แบบอีโอสกายไม่ได้พูดสักคำอ่ะเนื้อหอกปะถึงอีโอสกายมันจะไม่ค่อยน่าพูดเท่าไหร่ก็เถอะเพราะว่าภาษาอังกฤษมันฟังยาก แต่ก็แบบมึงเป็นแชมป์อ่ะนะมันน่าจะพูดอะไรได้บ้างดิ คือเราเข้าใจแหละว่าเนื้อเรื่องมันปูกันมานานแล้ว วันนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดจบของเนื้อเรื่องไป แต่เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเร่งความเร็วใน segment เนี่ยพอสมควรเลย ส่วนในด้านของ Judgment Day ครับที่ตอนนี้เนี่ยทั้งฟินและดอมได้เข้าไปชิงแชมป์ร่วมกันนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมอยากให้โดมินิกชนะนะทุกคนเพราะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับมันอาจจะไม่ได้peak เท่าแต่ก่อนอะแต่ว่าความนิยมของดอมมันไม่เคยลดลงเลย ยิ่งพอวันนี้ทำท่า Canadian Destroyer ได้อย่างดีแล้วเนี่ยมันยิ่งรู้สึกว่าแบบน่าสนใจอะต้องบอกว่า skill บนเวทีของดอมมันดีขึ้นจริงๆ ถึงแม้มันจะยังไม่ได้อยู่ในระดับของตัวท็อปก็เถอะ แต่การปล้ำมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ถ้ารวมถึงเรื่องของ character กับเนื้อเรื่องเข้าไปแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าดอมเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดนะครับ แล้วมันก็ยังสามารถต่อเนื้อเรื่องกับฟินบาเลอร์ต่อไปได้อีกด้วย แต่ประเด็นหนึ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่าถ้าดอมมันออกจากกลุ่มของ Judgment Day ผมรู้สึกว่ามันไปรอดอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าฟินบาเลอร์ออกจากกลุ่มนี่แหละ มันจะมีที่ลงหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันนะครับ ในด้านของ AJ Styles กับ Karrion Kross ครับ เรารู้สึกว่า Karrion Kross แม่งเป็นลูกรักมากๆอะทุกคน มีบททุกสัปดาห์เลย แต่ว่าแม่งไม่ได้ปล้ำเนื้อออกปะคือแบบปล้ำไม่สนุกอ่ะเขาก็เลยไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ว่ามันก็ยังได้บทที่เข้ามายุ่งกับเนื้อเรื่องของตัวหลักเสมอ อย่าง The Miz Sami Zayn AJ Styles แบบมันไม่เรียกว่าลูกรักก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงแล้วอะเรามองว่าสัปดาห์หน้าที่ 2 คนนี้เจอกันเนี่ยโลแกนพอลมันอาจจะโผล่มาก็ได้ครับ แล้วก็ทำให้ AJ Styles แพ้ ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีแต่ได้กับได้ สร้างเนื้อเรื่องให้กับ AJ โกรธแค้นโลแกนพอลมากขึ้น เพื่อที่จะไปเจอกันใน WrestleMania คาร์เรนคอร์สไม่ต้องแพ้ แม้จะไม่ได้ปล้ำมานานแล้วก็ตามนะครับ ถ้าไม่ใช่ลูกหลักก็ไม่รู้จะเรียกอะไรเหมือนกัน ส่วนในด้านของ Mid Event Jey Uso นะฮะ อันนี้เนี่ยผมมองว่าเนื้อเรื่องมันแปลกๆว่ะทุกคน คือแบบแม่งแปลกจริงๆนะ คือพี่มึงเพิ่งโดนกระทืบต่อหน้าต่อตา เลือดท่วมเลย ป้ายกันเป็นแบบโอ้โหกำแพงพ่นสี มึงเสียใจมาก มึงโมโหมาก แต่ออกมาเล่าเรื่องแม่จ๋าหนูหิวนมเนี่ยนะ คือแบบอะไรของมึงวะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมึงโกรธแค้นชิบหายออกมาไล่ต่อยออกมายำกันอยู่เรื่อยๆ พอตอนนี้มึงบอกเออ กูไม่กลัวแล้ว แต่มึงไม่ทำอะไรเลย คือเรามองว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันย้อนแย้งอยู่นึกออกปะตอนแรกมึงบอกว่ามึงกลัวกุนเทอร์ แต่ว่ามึงก็ออกมาซัดกับกุนเทอร์ตลอด มึงออกมาไล่วิ่งต่อยไล่วิ่งเตะกันอยู่เรื่อยๆ วันนี้มึงบอกมึงไม่กลัวมัน แต่เสือกไม่ทำอะไรเลย เรารู้สึกว่าถ้ามันจะมาแนวนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ควรจะลงไม้ลงมือกันตั้งแต่แรกแล้ว แล้วมึงก็ไปเล่าว่าเออมึงกลัวมันว่ะ มึงไม่กล้าสู้กับกุนเทอร์ว่ะ แค่แบบแค่มองหน้ากูก็เยี่ยวจะราดอยู่แล้ว จนถึงเวลาที่แบบจิมมี่มันกรีดหัวตัวเอง <coughs> จิมมี่มันโดนกุนเทอร์เนี่ยเอาเข็มขัดตีจนเลือดอาบ ทีนี้เนี่ยมึงก็คิดว่าแบบเออ กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย ด้วยความแค้นนะมันอยู่เหนือความกลัวไปแล้ว ต่อยแม่งไอ้สัตว์ มันจะ make sense กว่าเนื้อออกปะคือแบบ เราคิดว่าเนื้อเรื่องของเจอูโซเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ ทุกคน ตอนแรกเขาอาจจะวางแผนมาแล้วผลตอบรับมันไม่ดีเท่าไหร่เขาก็เลยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่มันขัดแย้งกันเองนี่แหละ มันก็เลยดูงงๆครับ คือกูก็ไม่รู้ว่าจะอินอะไรกับเนื้อเรื่องที่มึงป้อนออกมา พลังใจ ความกลัวครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่งโยนไปโยนมากระเด้งกระดอนจนน่าสับสนไปหมดนะครับ ส่วนในด้านของเรมิเซโอฮะที่ประกาศท้าเจอกับเอลกานเดอเมริกาโนนักมวยปล้ำกาแฟแก้วใหญ่ของเราในเรสเซิลมาเนียคือแบบอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอเมริกาโน่นะฮะเป็นนักมวยปล้ำที่เป็นอัจฉริยะมากๆ คือแบบเขาเนี่ยปล้ำไม่กี่แมตช์ก็ได้ปล้ำในเรสเซิลมาเนียแล้วขนาดแชดเกเบิลนะฮะที่เป็นหวัดแค่นิดเดียวก็ไม่ได้มีแมตช์ในเรสเซิลมาเนียเลย แถมไม่ได้ปล้ำมาหลายสัปดาห์แล้วด้วย ถือว่าเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมมากๆ อนาคตแชมป์โลก 36 สมัยเนี่ยก็ไม่น่าจะไกลเกินเอื้อม ส่วนในด้านของเซธโรลลินครับที่ออกมาปั่นหัวของพอลเฮแมนเรามองว่ามันดีนะทุกคนมันเอาเรื่องที่เกิดขึ้นมาจี้จุดได้อย่างน่าสนใจ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงหมดเลยที่เซียมพังหนีออกไปจาก WWE ทิ้งพอลเฮแมนเอาไว้จนโดนไล่ออกโรมันเรนที่ไม่เคยออกมาช่วยไม่ว่าพอลเฮแมนเนี่ยมันจะเกิดสถานการณ์ย่ำแย่แค่ไหนก็ตามจิมมี่โดนโยนออกไปพอลเฮแมนโดนกดดันทุกๆสัปดาห์โรมันเรนมันก็ไม่เคยโผล่หัวมานะครับมันก็เป็นเนื้อเรื่องที่ดีแหละที่เอามาจี้จุดกันแบบนี้ แต่เรามองว่าไอ้ช่วงท้ายอ่ะทุกคนมันขาดการบิวอัพไปสักหน่อยหนึ่งว่ะ คือเรามองว่าถ้ามันเป็นเซียมพังกับโรมันเรนเปิดตัวออกมา คือแบบแม่งออกมา 2 คนใช่ป่ะ แล้วมาทะเลาะกันมาซัดกันเพื่อกดดันพอลเฮแมนอารมณ์แบบว่าเฮ้ยพอลมึงจะอยู่ฝั่งกูหรือเปล่า หรือแบบที่ปรึกษากลับมาหาข้าเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็จะเป็นแบบต่อสู้กันวุ่นวายวุ่นวายไอสถานการณ์ของพอลเฮแมนมันก็จะถูกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายครับเซธโรลลินก็เข้ามาอัดทั้งสองคนเพื่อหยุดสถานการณ์นี้ แล้วก็พูดว่ารอบนี้เนี่ยนายติดหนี้ฉันแล้วนะพอลมันจะเป็นอะไรที่แบบดีกว่าการยั้งตีนเฉยๆแล้วบอกว่านายติดหนี้ฉันอะนึกออกปะหรือว่าไม่แน่มันอาจจะสื่อไปที่ว่าพอลที่มึงติดหนี้กูเนี่ยก็เพราะว่ากูกดดันมึงจะทำให้ได้คำตอบว่าใครกันแน่คือคนที่เห็นค่าในตัวของพอลเฮแมนซึ่ง CM พังที่ออกมาช่วยก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันมีความเป็นห่วงเพื่อนนะหลังจากเพื่อนเนี่ยถูกแตะแตะต่อยๆไป 2-3 ที กับโรมันเรนครับที่ไม่แม้แต่จะแยแสเรื่องของพอลเฮแมนไม่เปิดเผยตัวไม่ออกมาไม่ช่วยเหลือไม่พูดถึงด้วยซ้ำการเค้นหาคำตอบให้กับพอลเฮแมนก็อาจจะถือว่าเป็นหนี้บุญคุณที่พอลเฮแมนเนี่ยจะต้องชดใช้ให้กับเซธโรลลินในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เรื่องของ Raw ในสัปดาห์นี้นะฮะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับแล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ